สาม
คุณจะไม่มีวันดูดีในขณะที่ทำให้คนอื่นดูแย่ สวัสดีครับ พวกเราทีมพรสิริกุล การบูลลี่หรือการกระทำในเชิงลบที่ส่งผลต่อทางด้านร่างกายและด้านจิตใจของผู้เสียหาย จากการสำรวจเราได้พบว่านักเรียนชั้นมัธยมส่วนใหญ่ได้รับการบูลลี่ทางด้านวาจา พวกเราจึงได้จัดทำโครงการนี้ขึ้น เพื่อให้นักเรียนระดับชั้นมัธยมได้เข้าใจ ตระหนักและรับรู้วิธีการรับมือการบูลลี่ครับ
การบูลลี่หรือการบูลลี่ในโรงเรียน คือการกระทำเชิงลบ ก้าวร้าว การกระทำรุนแรงซ้ำๆ ที่มุ่งร้ายบุคคลที่ถูกมองว่าอ่อนแอกว่า การกระทำนี้เกิดขึ้นได้ผ่านทางร่างกายและผ่านทางวาจา ซึ่งจะส่งผลให้เด็กที่ตกเป็นเหยื่อมีโอกาสสูงที่จะมีปัญหาพฤติกรรมด้านสุขภาพ จิตใจ และการเข้าสังคมอย่างร้ายแรง เช่น การรู้สึกไม่ปลอดภัย หรือการเป็นโรค ซึ่งปัญหานี้ก่อตัวในระยะยาว บางรายที่เคยโดนบูลลี่ในวัยเด็กก็จะมีปัญหาความสัมพันธ์กับเพื่อนรอบข้าง และภาวะซึมเศร้าในวัยใหญ่ ดังนั้น การสร้างความเข้าใจเรื่องการบูลลี่ และการรู้วิธีรับมือเมื่อโดนบูลลี่ จึงสำคัญและจำเป็นเป็นอย่างยิ่ง ในฐานะนักเรียนระดับชั้นมัธยม จึงจัดทำโครงการ Anti Bullying เพื่อให้นักเรียนระดับชั้นมัธยมได้เกิดความรู้ ความเข้าใจเรื่องการโดนบูลลี่ รวมทั้งรู้วิธีรับมือ ซึ่งซึ่งเมื่อตกอยู่ในภายใต้สถานการณ์การถูกบูลลี่ เพื่อสร้างภูมิต้านทานทางด้านจิตใจ และเกิดความตระหนักในการเลิกการบูลลี่ค่ะ
ซึ่งทีมของเรานะคะได้จะทำกิจกรรมนี้ขึ้น เพื่อให้นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษา มีความรู้ความเข้าใจ และสร้างความตระหนักเกี่ยวกับการบูลลี่ และเพื่อสร้างความตระหนักในการยอมรับความแตกต่าง และสามารถรับมือกับการถูกบูลลี่ได้ค่ะ
ค่ะ เป้าหมายของการจัดทำโครงการนะคะ นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปี หนึ่งถึงหก ร้อยละ เจ็ดสิบ ได้มีการเข้าร่วมกิจกรรมที่มีชื่อว่า เราจึงมาหาความหมายของการบูลลี่อย่างน้อยหนึ่งครั้ง และนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ร้อยละ เจ็ดสิบ เข้าร่วมกิจกรรมที่มีชื่อว่าวิตามินบูกี้ Anti Bullying อย่างน้อยหนึ่งครั้งค่ะ เชิงคุณภาพนะคะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ร้อยละ เจ็ดสิบ ได้รับความรู้และเกิดความเข้าใจเกี่ยวกับการถูกบูลลี่ค่ะ และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปี หนึ่งถึงหก ร้อยละ เจ็ดสิบ ได้รู้วิธีการรับมือเมื่อถูกบูลลี่ค่ะ
ค่ะสำหรับตัวชี้วัดความสำเร็จของโครงการของเรานะคะ นักเรียนมัธยมชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหกร้อยละแปดสิบมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการถูกบูลลี่ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหกร้อยละแปดสิบมีความสามารถในการรับมือเกี่ยวกับการถูกบูลลี่ได้ค่ะ
ขั้นตอนและระยะเวลาในการทำงานนะคะ โดยทีมของพวกเราได้เริ่มคิดตั้งแต่เดือนกรกฎาค และคาดว่าจะมีผลสำเร็จในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ สถานที่ในการดำเนินงาน โรงเรียนพรศิริกุล อำเภอเมือง จังหวัดตรัง งบประมาณไม่มีค่ะ
ค่ะ เครื่องมือและความสำเร็จของโครงการนะคะ ค่ะ เครื่องมือการติดตามและการประเมินผลนะคะ ตัวชี้วัดความสำเร็จของโครงการ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ร้อยละ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้รับความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับการถูกบูลลี่ วิธีการ การจัดกิจกรรม เครื่องมือที่ใช้แบบทดสอบ เพอร์ และ Post-Test ค่ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ร้อยละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สามารถรับมือได้ค่ะเมื่อถูกบูลลี่ วิธีการ การจัดการจัดกิจกรรม เครื่องมือที่ใช้แบบประเมินผลค่ะ
ซึ่งผลที่เราคาดว่าจะได้รับจากการจัดกิจกรรมนี้นะคะ คือลดการบูลลี่ของนักเรียนในโรงเรียน และนักเรียนเกิดความตระหนักและยอมรับความแตกต่างในการอยู่ร่วมกัน
ไม่ว่าคุณจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม แต่โปรดให้ระลึกไว้เสมอว่า คนพูดไม่จำ คนฟังไม่ลืม เราขอขอบคุณครับ